ฮัลโหลททาไทีกแล้วจ้าคนเก่าคนเดิมความมั่นใจคือเก่าเด้อวันนี้มีหยังแห่งบ่งี่นไวเซอร์ไพ์เซอร์ไพ์เซอร์ไพีหยังบึโห้อข้ไปเก็บเ็ดความาฝา

คนนก็บบาโท่ระาวบแล้วจะกิมาดียานยานตีมอายมีเทแ่านเตอัอสัโอ้น้่อยกมลวด้ำไม่ปวดเฮปเจอรเฮปจ้าเฮึงน่ะ

พลังก็จะเป็นเบาโดนเนาะมันเดิเ้วแฮป้เดส็ด้รวังที่นองเฮ็ดผุ้ไดมาเก็บเฮ็ดเฮ้ยนพี่น้องเไปว่าถึกปลาน้องเขาอไปแล้วก็สิหลงปลาโชว์เฮ็ดจ้า มนันนี่ได้เห็ดสวยๆได้เห็ดงามๆเด้อพี่น้องไฮมีเค mm ้กไฮคาเดียรสเกตสแนทโลก็เดนเนียรครับมาอีกแล้วฝรั่งคนใหม่โอ้ยคนใหม่บ่แม่นคนใหม่คน oh, see, sure. เก่านั่นแหละเออคนเก่าหน่ล่ะพี่น้องมาคามาเสียก mm ูเดะก่อนยืดเชือ นี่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 ครับแกเ่าสวัสดีครับคอณเฮ้ยิบเ่เซอร์ะเดี๋ยวไม่อีกแล้วคนเก่ากนเดิมโอ้ที่สไตล์นีโอเคโอเคเดี๋ยวสิล่างเฮ็ดกันด้อพี่น้องเดี๋ยวเสียเวลาองทุงกัวแล้วสิล่างเฮ็ดก่อนเ็เอส้ลางมันกินได้เนาะกินได้คอยบ่ตายแอไอเดียร์คโยเฮนเออคโยเฮนคโยเฮนเคโยเฮนเนพน่าเฮ็ดพึ่ง อโอเคนะจ๊าเดี๋ยวเ้าเจอกันคลิปต่อไปคลิปนี้ก็ได้เฮ็ดดอกไงสวัสดีค่ะ